กำลังผลิตใหม่การลงทุนในเรื่องนวัตกรรมของภาคธุรกิจของจีนเร่งให้การพัฒนาจีนรุดหน้าไปอย่างรวดเร็ว นวัตกรรมที่จะมาพลิกโลกที่เรียกว่า Humanoid Robot เป็นหุ่นยนต์ที่คล้ายมนุษย์เลียนแบบมนุษย์และอีกอย่างหนึ่งก็คือ Physical AI หุ่นยนต์ที่มีสมองของที่ส่งออก Made in China สู่ Original Innovation EV Battery Solar Cell Humanoids เห็นแน่นอนในอนาคตอันไม่ไกลนี้ พวกนี้แหละครับคือปัจจัยถึงความสำเร็จที่จะทำให้จีนเข้าไปแข่งขันในตลาดโลกได้การแข่งขันในเรื่องเทคโนโลยีมันทันกันหมดแล้วตอนนี้มันอยู่ที่การสร้างแบรนด์เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาอีกพักหนึ่งที่จีนจะพัฒนามาสู่ความเชื่อมั่น KOK จาก Leasing กสิกรไทยเช็คก่อนโอเคก่อนรู้วงเงินพร้อมออกรถได้จริงที่โชว์รูมทั่วไทยสมัครง่ายทำเองได้ทุกที่รู้ผลไวสนใจสมัครเลย ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องสงครามการค้าความขัดแย้งจีนสหรัฐที่ได้ข้อสรุปมาแล้วนะครับว่าจะมีการเจรจาต่อรองกันเรื่องให้แร่หายากแล้วก็การที่ทำให้สหรัฐเนี่ยลดภาษีลงมาเหลือ 47% นะฮะซึ่งก็เป็นไปด้วยดีนะฮะที่การเจรจากันที่ เกาหลีใต้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะฮะสหรัฐก็เลย อ่อนลงไปหน่อยนะฮะเพื่อจะยอมให้จีนกับสหรัฐเนี่ยมีข้อสรุปกันแต่เรามามองสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจากนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ช่วงนี้พอดีเลยครับที่เกิดสิ่งที่เรียกว่า ความสำเร็จของแผนพัฒนา 5 ปีฉบับ 14 ของจีนนี่เรียกว่า Make in China 2025 ได้จบลงแล้ว แล้วก็มีแผนฉบับใหม่ขึ้นมาที่เป็นตัวสตาร์ทกันที่เรียกว่า Innovation นะฮะพลังผลิตใหม่ New Productive Force นะฮะที่ภาษาจีนเรียกว่าซินหนึ่ง ฉานลี่นะฮะเราก็จะบอกว่ามันเป็นแผน ฉบับที่ 15 ครับ 5 ปีฉบับที่ 15 ที่ใช้ตั้งแต่ปี 2025 เป็นต้นไปจนถึง 2030 นะฮะ แผนเนี่ยเป็นแผนที่บอกว่า จีนจะต้องมีการทุ่มเงินงบประมาณจำนวนมหาศาลนะครับในแผนการ BRI แผนการวิจัยพัฒนาและสร้างนวัตกรรมนะฮะ แล้วก็ได้สรุป ความสำเร็จของแผน 14 นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยว่าประสบความสำเร็จอย่างไรนะฮะในการประชุมที่เรียกว่ากำหนดนโยบายของจีนนะของสภาจีนนะครับ อย่าลืมนะครับว่าแผนที่ว่าเนี่ยเป็นแผนที่ได้ดำเนินการมาถึง 14 ฉบับแล้ว ต่อไปนี้เป็นแผนที่ฉบับที่ 15 ที่จะทำงานที่เรียกว่ากำลังผลิตคุณภาพใหม่ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยให้ชัดๆ มันเป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนว่ามันคืออะไรนะฮะการลงทุนในเรื่องนวัตกรรมของภาคธุรกิจของจีนเนี่ย เร่งให้การพัฒนาจีน รุดหน้าไปอย่างรวดเร็วนะเรามามองสิ่งที่เกิดขึ้นโดยภาพทั้งหมด 6 ภาพไหมครับที่แสดงให้ถึงคำว่าคุณภาพใหม่แล้วก็อารยธรรมใหม่ของจีนนะครับ ภาพแรกที่เราจะแสดงให้เห็นคือเรือลำนี้เป็นเรือขน LNG ของจีนที่ผลิตโดยบริษัทพาณิชย์นาวีของจีนนะครับตอนนี้จีนมีกำลังผลิตเรือ 60% ของกำลังผลิตโลกผลิตเรือที่จีนนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นต่อไปคืออันที่2คือโดรนที่สร้างภาพคนกำลังวิ่งเนี่ยในการแข่งขันกีฬานานาชาติ ของจีนเนี่ยทำให้เห็นถึงคุณสมบัติ ในการพัฒนาโดรนของจีนว่าล้ำหน้าที่สุดในโลกนะครับเป็นภาพที่2ที่ท่านเห็นว่าการพัฒนาโดรนของจีนล้ำหน้ากว่าประเทศอื่นภาพที่3ครับ เป็นภาพที่ แสดงถึงการยิงจรวดจรวดนี้เป็นจรวดที่มีคุณสมบัติในการกลับมาใช้ใหม่ได้นะเป็นนวัตกรรมใหม่ของจีนที่ได้ผลิตออกมาจากบริษัทเอกชนนะครับภาพที่4นี่คือภาพลิงที่เป็นหงอคงนะฮะ Myth of วู่กงฮะก็คือหงอคงนะครับที่เป็นตัวละครตัวหนึ่งใน ไซอิ๋วก็เป็นเกมออกมาที่ ทำรายได้10ล้านชุดนะฮะ ภาพที่5นี่ก็เป็นภาพ Humanoids นะหุ่นยนต์ของจีนที่ผลิตออกมาเข้าสู่ตลาดโลกในการทดแทนแรงงาน ที่เป็น แรงงานในโรงงานนะครับ ภาพที่6นี่คือสิ่งที่เรียกว่าหุ่นยนต์ทหารหรือหุ่นยนต์ช่วยรบนะฮะหรือหุ่นยนต์ช่วยปฏิบัติการต่างๆในการกู้ภัยต่างๆในประเทศจีนก็ใช้ หุ่นยนต์สุนัขที่เรียกว่าหุ่นยนต์ฉีดน้ำดับไฟดับเพลิงใน ไฟป่าของจีนนะครับ พวกนี้เป็นภาพที่แสดงให้เห็นว่าจีนได้ก้าวหน้าเป็นอย่างมากในอุตสาหกรรม ต่างๆที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้6ภาพเนี่ย เราลองมาเจาะเรื่องที่1ได้ไหมครับว่าหุ่นยนต์เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นกำลังผลิตใหม่ ที่นายกหลี่เฉียงได้พูดถึงมันเมื่อไม่นานมานี้เองหลังจากที่ได้พูดถึง3กำลังผลิตใหม่ และ3กำลังผลิตเก่านะเรายกตัวอย่างให้ฟังนิดนึงเพื่อให้เข้าใจตรงกันว่าในอดีตจีนทำอุตสาหกรรมที่เรียกว่าอุตสาหกรรมที่ล้าหลังมากเลยคือเสื้อผ้า เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้า เป็นอุตสาหกรรมเก่าที่จีนได้ใช้มัน มากว่า40ปีเพื่อจะทำให้จีน มาสู่ประเทศอุตสาหกรรมตอนนี้เราจะพูดถึงคุณภาพของกำลังผลิตใหม่ ที่มาทดแทนก็คือแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์แล้วก็ EV รถยนต์ EV 3อย่างนี้เป็นกำลังผลิตใหม่ที่จีนเอามาทดแทน3สิ่งเก่าแต่สิ่งที่เป็นชี้เป็นชี้ตายของอุตสาหกรรมใหม่ในโลกนี้กลับไม่ใช่3สิ่งนี้ครับ3สิ่งนี้เป็นพื้นฐาน basic เพื่อพัฒนา สิ่งที่เรียกว่า Humanoids ครับ Humanoids คือสุดยอดของนวัตกรรมที่จะมาพลิกโลก ที่เรียกว่า Humanoid Robot Humanoid Robot เนี่ยมันเป็นหุ่นยนต์ที่คล้ายมนุษย์เลียนแบบมนุษย์ครับและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ Physical AI หุ่นยนต์ Humanoid กับ Physical AI นี่มันอยู่รวมกันนะครับ มันคือหุ่นยนต์ที่มีสมองไงอันนี้คำว่าหุ่นยนต์มีสมองก็คือสิ่งที่เขาสามารถจะทำงานทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนมนุษย์ใกล้เคียงมนุษย์มากที่สุดฉะนั้นนโยบาย 4 ของใหม่ที่เลียนแบบนโยบาย 4 ทันสมัยของเติ้งเสี่ยวผิงใน ช่วง 40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเห็นชัดอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นนวัตกรรมทั้งหมดนวัตกรรมที่ผลิตออกมาเพื่อต้อนรับศตวรรษที่ 21 นะฮะ ศตวรรษที่ 21 นี่คือศตวรรษของจีนนะฮะฉะนั้นเราก็จะบอกว่าเทคโนโลยีและเศรษฐกิจของจีนจะต้องพึ่งพา Humanoid Robot เป็นของใหม่ ที่ สำคัญที่สุดครับ Physical AI เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ท่านต้องเข้าใจอยู่แล้วว่า AI ที่เราทำกันใช้กันทุกวันนี้มันเป็น AI ธรรมดา AI อนุบาลยังไม่ได้เลยครับ มันจะก่อนอนุบาลซะอีกแต่ Physical AI เนี่ยมันจะเอามาใส่ในหัวสมองของ Humanoid เนี่ยมันจะต้องเป็น AGI แล้วมันจะต้องเป็น Physical AI ที่มี Generative ที่ก้าวหน้าอย่างมาก คุณจะสังเกตดู Boston Dynamics ผลิตหุ่นยนต์หมาหุ่นยนต์คนที่เก่งที่สุดนะฮะ แต่ไม่เห็นเขาผลิตออกมาขายเลยอ่ะ เขาโชว์เต้นไปเต้นมาใน YouTube โอ้โห มันดูสง่าผ่าเผย ดูความสวยงาม ดูกลไกมัน โอ้โห มันน่าจะเจ๋งที่สุดเลยเทคโนโลยี แต่ ไม่เคยออกมาทำ commercial ขายอ่ะ ตัว10 ล้าน คุณจะซื้อไหมหุ่นยนต์ไอ้เต้นไปเต้นมาในตัวละ10 ล้าน ปรากฏว่าประเทศจีนเอามาขายทำหุ่นยนต์ขายตัวละ1 ล้านบาท ถูกกว่า10 เท่า และจะพัฒนามันเหลือตัวละ300,000ในไม่ช้านี้ จะเท่ากับรถยนต์1คัน หรือมอเตอร์ไซค์1คันก็ได้ ฉะนั้นจีนทำสิ่งนี้ครับ ไม่สนใจเรื่องการวิจัยพัฒนาเพื่อวิทยาศาสตร์อะไรทั้งสิ้น สนใจว่ามันขายได้ไหม นะฮะบริษัทตะวันตกสนใจพัฒนาเพื่อจะเป็นนวัตกรรม แล้วก็เป็นนวัตกรรมตลอดไป ไม่เคยเอามา implement เป็น ของใช้จริงๆนะครับ เพราะว่าเหตุผลก็คือมันแพงเกินไป นะฮะราคามันอะแต่จีนผลิตยิ่งผลิตยิ่งนานยิ่งถูกใช้ economy of scale economy of speed มาทำให้มันถูกนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนโฉมทุกวงการด้วยวิธีทำให้มันถูกโดย cost effective นะฮะ ภาพใหญ่ของจีนคือ ส่งออกครับ ผลิตเยอะๆครับ แล้วก็ทำสงครามราคาที่ดุเดือดที่สุดในโลกครับ ผลิตของให้มีต้นทุนต่ำที่สุดในโลกครับ และจำนวนให้มากที่สุดในโลกครับ สเกลใหญ่ ราคาถูกสู้สุดใจ นี่คือภาพของจีนครับ เราจะเห็นสิ่งที่เรียกว่าของที่ส่งออกของใหม่ของจีนก็คือ Make in China สู่ Original Innovation EV แบตเตอรี่โซลาร์เซลล์แล้วก็ Humanoids นะฮะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเห็น แน่นอนในอนาคตอันไม่ไกลนี้ แต่ ไม่ใช่แค่นั้นครับ AI ไม่ใช่สุดยอดครับ สุดยอดของมันคือ การแข่งขันที่เรียกว่า สงครามแอปพลิเคชัน ความหมายคืออะไร ต่อให้คุณมีหุ่นยนต์ มี robot มี EV มีโซลาร์เซลล์ มีพลังงานสะอาด มีทุกอย่างที่ผมพูดไป ว่าจีนเป็นนวัตกรรม แต่เอาชนะกันด้วยคำว่า smart ครับ ทำไมเป็นเช่นนั้น เพราะว่าจริงโลกของความเป็นจริงเนี่ย คนเรานี่มีชีวิตประจำวันเนี่ย ใช้อะไรบ้าง คุณต้องเซิร์ฟ สิ่งเหล่านั้นครับ Smart car Smart city Smart factory Smart hospital ความหมายคือมันจะต้องทำให้คนเนี่ยสะดวกสบาย มีความสุข สนองต่อความต้องการของมนุษย์ คุณผลิต EV มาเพื่ออะไร เพื่อให้ ลดมลพิษ เพื่อให้มันเป็น smart car นะฮะคุณผลิตโซลาร์เซลล์เพื่ออะไร เพื่อให้มีพลังงานสะอาด และมีพลังงานใช้อย่างพอเพียง เพื่อชาร์จแบตเตอรี่นะฮะคุณมี smart hospital แน่นอนครับ คุณจะต้องรักษาสุขภาพให้ดีด้วยวิธีการคือมีเครื่องไม้เครื่องมือครบถ้วน ที่สามารถวิจัยโรครักษาโรคนะฮะ คุณต้องมี smart factory เพื่ออะไร เพื่อผลิตอุปกรณ์ต่างๆ ที่คุณใช้ในบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์ต่างๆ ในการอำนวยความสะดวก เครื่องผ่อนแรง มันใช้ Factory หรือใช้โรงงานผลิตทั้งนั้นนะฮะ ฉะนั้นจุดแข็งของจีนก็คือการแข่งขัน แข่งขันกับใครล่ะ ก็แข่งขันกับทั่วโลก แต่จุดแข็งของจีนคือ อึด ถึกทนนะฮะ ผลิตถูก แล้วก็สเกลใหญ่ แล้วก็เร็วก็คือ speed นะฮะ รัฐเป็นผู้นำบริษัทเป็นร้อยๆ แต่ละอุตสาหกรรมแข่งขันกันอย่างรุนแรง และนำเสนอสิ่งที่ดีให้ประชาชน คือจุดแข็งของจีน และจุดแข็งของสหรัฐล่ะจะมาสู้กับจีนได้ไหม จุดแข็งของสหรัฐก็คือสหรัฐไม่เคยนำโดยรัฐบาลสหรัฐนำโดยเอกชน ซึ่งผิดกับของจีนที่นำโดยรัฐบาลนะฮะการระดมทุนที่รวดเร็วและมีทุนสูงมากคือสหรัฐคล่องตัวตัดสินใจเร็วมีนวัตกรรม และมีการวิจัยพัฒนาอย่างเข้มข้น ความสามารถในการสร้างสรรค์สุดยอด สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วนะฮะมีการเปลี่ยนจาก Machine Learning เป็น Generative AI ด้วยช่วงเวลาแค่ 10 ปีนะฮะสามารถเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีในหลัก 2-3 ปีนะฮะสิ่งพวกนี้จีนทำไม่ได้ สังเกตดูครับจีนก๊อปปี้เก่งมากเลยครับ แต่สร้างสรรค์ยังอ่อนด้อย แต่ในปัจจุบันจีนเริ่มสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ออกมามากมายนำหน้าสหรัฐไปแล้ว สังเกตดูการจดสิทธิบัตรก็แล้วแต่ จีนนำหน้าสหรัฐเป็นเท่าตัวเลยนะการจดสิทธิบัตรการค้นคิดนวัตกรรมใหม่ๆ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยออกมาจากจีนแอปพลิเคชันต่างๆ การประยุกต์ใช้การเปลี่ยนแปลงทางด้านชีวิตคนจีนทำมากกว่าสหรัฐแล้วตอนนี้ มันแสดงให้เห็นถึงว่าตอนนี้จุดแข็งของสหรัฐอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นจุดแข็งอีกต่อไป เพราะจุดแข็งของจีนเนี่ยมันกระโดดข้ามจุดแข็งของสหรัฐได้คือ รัฐเป็นผู้นำ อึกถึกทน ผลิตเยอะๆถูกๆ สิ่งพวกนี้สหรัฐไม่มีทางทำได้เลยฉะนั้นสิ่งสหรัฐจะเอาอะไรมาสู้ ถ้าพูดถึงเรื่องสเกล พูดถึงเรื่อง speed พูดถึงเรื่องอึดทน ทนนี่ไม่ได้ว่าสินค้าทนนะครับ คนมันทน คนมันอึดอ่ะนี่คือสิ่งที่สหรัฐไม่มีไงสหรัฐเกิดมาอย่างความสบาย เกิดมาอย่างความสุขสโมสร มีแต่คนอ้วนเต็มเมือง มีแต่คนขี้เกียจทำงาน มีแต่คนกินกินนอนนอน มีแต่คนเป็นหนี้นะฮะแล้วประเทศอย่างนี้จะเจริญได้ยังไง ประเทศจีนกลับตาลปัตรกัน ประเทศจีนมีแต่คนทำงานหนัก เก็บออมเงินไม่ใช้เงินนะฮะเป็นคนที่ลงทุนนะฮะ ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย นี่แหละครับคือสิ่งที่แตกต่างในความเป็นจริงว่า ผลกระทบเนี่ยมันก็เลยทำให้มาสู่ประเทศไทยเรา แล้วก็มาสู่ประเทศทั่วโลกก็คือว่า ต่อไปนี้มันจะมีการท้าทายอย่างแรง โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่เรียกว่า AI Physical AI ก็คือหุ่นยนต์นั่นแหละครับนะฮะความหมายคือสมองหุ่นยนต์จะสามารถสั่งการให้หุ่นยนต์ทำอะไรก็ได้ และเก่งกว่ามนุษย์ ฉลาดกว่ามนุษย์ แข็งแรงกว่ามนุษย์ อึดกว่ามนุษย์นะคือไม่มีอะไรที่มนุษย์สู้หุ่นยนต์ได้เลย ต่อไปเราก็ จะเป็นพลเมืองชั้นสองเพราะหุ่นยนต์จะมาทำทุกอย่างให้เรานะฮะเราก็นั่งเฉยๆ งานทุกอย่างหุ่นยนต์จะทำให้เรา แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือว่ามันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าความเหลื่อมล้ำขึ้นมาอย่างน่ากลัว อะไรครับ ก็การตกงานอย่างมหาศาลในวงกว้าง ไม่เฉพาะในโรงงาน ในออฟฟิศก็จะมีคนตกงาน ภัยคุกคามก็จะสู่ Economy of Scale ทุกหัวระแหง ยกตัวอย่างเช่น อาชีพขับแท็กซี่ก็จะหมดไปเพราะมีรถไร้คนขับ Grab หรือว่า Gig Economy พวกที่ส่งของทั้งหลายก็จะตกงานเพราะมีหุ่นยนต์ที่เรียกว่าไร้คนขับ ส่งของไปทั่วเป็น robot taxi โดรนส่งพัสดุถึงที่ไม่มีคนนะ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แล้วคนมันจะทำอะไร คนก็ตกงานไงครับดังนั้นคนตกงานก็จะเกิดผลกระทบต่อแรงงานก็คือไม่มีรายได้ ก็จะมีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำเพราะ หุ่นยนต์มาแย่งงานคนทำความเหลื่อมล้ำก็จะเกิดจากคนที่มีเทคโนโลยี เข้าถึงเทคโนโลยี คนที่ไม่มีความรู้ไม่มีเทคโนโลยี ก็จะกลายเป็นคน ชั้นล่างของสังคมที่ไม่มีประโยชน์นะฮะเป็นขยะของสังคม ก็จะเกิดอาชญากรรมมากมายเพราะพวกนี้ไม่มีความสามารถในการหาเงิน ก็จะปล้นแล้วก็จะทำอาชญาการต่างๆ จะกลายเป็น ผู้ร้ายจะกลายเป็นโจรสีเทาไปนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เทคโนโลยีจะทำให้คนมีความเหลื่อมล้ำก็คือคนเก่งก็เก่งมากๆเลย คนไม่เก่งก็เก่งไม่ขึ้น เป็นคนห่วยๆไป จากนั้นเราจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ไทยเราจะเป็นพวกไหน ไทยเราจะเป็นพวกเก่งเทคโนโลยี หรือจะเป็นพวกห่วยๆนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันท้าทายมากเลยว่าเทคโนโลยีราคาถูกเนี่ยจะยกระดับความสามารถของการแข่งขัน หรือจะยกมาตรฐานความเป็นอยู่ของคนเนี่ย การผลิตสินค้าของไทยเนี่ยจะสามารถผลิตสินค้าได้มีคุณภาพระดับโลกไหม เราจะสามารถมี AI ในการใช้การผลิตที่มีคุณภาพเหมือนกับประเทศอื่นๆไหมห่วงโซ่อุปทานไทยเราเนี่ยมันจะมีโอกาสเชื่อมโยงกับห่วงโซ่อุปทานของ จีนไหม สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นหัวใจสำคัญที่เราจะสามารถ เดินไปกับจีน หรือ จะโดนจีนกลืนกินเข้าไป หรือจะแพ้จีนอย่างราบคาบ ความพยายามเชื่อมโยง supply chain เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ สิ่งพวกนี้ผมอยากจะเตือนแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่า ผมไปเห็นมาเยอะนะครับว่า จีนเป็นยังไง แล้วก็จะ รู้ตั้งแต่เด็กว่าไทยเป็นยังไง สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยมันมีอีกมากมาย แต่คนไทยโดยส่วนรวมไม่สำนึกไม่รู้ว่า เราด้อยแค่ไหน ชอบไปเหยียดหยามคนอื่นว่าคนอื่นด้อยนะครับ แต่ลืมไปว่าถ้าเราเทียบกับมาตรฐานโลกแล้วเราด้อยมาก ทั้งคุณภาพคน คุณภาพการศึกษา คุณภาพแรงงาน มาตรฐานการดำรงชีพ มาตรฐานจิตใจ มาตรฐานคุณภาพการทำงาน ถ้าวัดขนาดแล้วคุณก็เห็นเขาทำดัชนีชี้วัดต่างๆของโลก เราติดอันดับโหลๆทั้งนั้นแหละ แล้วคุณยอมรับหรือยังว่าเราแย่ ถ้าคุณยอมรับว่าเราแย่ เราก็จะสามารถคุณภาพควบคุมคุณภาพหรือพัฒนาคุณภาพออกไปได้ ผมยกตัวอย่างเคสหนึ่งให้ฟังว่าในโลกการบินเนี่ย การบินพาณิชย์ของโลกโดนครอบงำด้วย 2 บริษัทก็คือ Airbus กับ Boeing เนี่ย ตอนนี้มีบริษัท Comac ขึ้นมาแข่งเนี่ย ยุทธศาสตร์ของจีนตัวนี้มันเป็นยุทธศาสตร์ที่เห็นชัดมากเลยว่าเขาพยายามและพยายามนะที่จะแข่งกับพวกตะวันตกให้ได้ ตอนนี้การพังงาดของอุตสาหกรรมเครื่องบินในตลาดโลกเนี่ยจะเห็นถึงความ รวดเร็ว ในการพัฒนาเขา 16-17 ปีที่แล้ว หูจินเทากับเหวินเจียเป่าได้วางแผนจะ มีเครื่องบินของตัวเองครับ ตอนนี้มันสำเร็จขึ้นมาแล้ว ตอนนี้มีเครื่องบินที่ผลิตโดยบริษัทโคเมตก็คือ ARJ 21 บรรทุกผู้โดยสารได้ประมาณ100คนนะครับ เป็นเครื่องบินขนาดเล็กขายดีมากนะฮะ มีผลิตออกมาเป็นร้อยๆลำนะฮะ หลายร้อยลำละ แล้วก็มี C919 ซึ่งมีออเดอร์อยู่ประมาณ 1,000 ลำนะครับ ที่กำลังผลิตขึ้นมานะฮะ โดยใช้เทคโนโลยีตะวันตก คือพูดง่ายๆว่า copy Boeing มาแหละ แต่สิ่งที่เขาทำเหนือกว่า Boeing ก็คืออะไร ราคา ถูกกว่า Boeing 130% นะฮะ คุณภาพไม่ต่าง อันนี้ผมไม่ได้อวยจีน แต่ผมบอกว่า มันจะต่างได้ยังไง ก็สิ่งชิ้นส่วนแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็ใช้ที่เดียวกับ Boeing นั่นแหละ คือ Boeing ผลิตที่ไหนเขาก็ไปตามไปจ้างบริษัทนั้นผลิตแล้วมาประกอบในประเทศจีน เครื่องยนต์ยังใช้เครื่องยนต์เดียวกับ Boeing เลย อุปกรณ์ต่างๆก็มาผลิตที่เดียวกับ Boeing นั่นแหละ นะฮะ การดีไซน์ก็ใกล้เคียงกัน ฉะนั้นสิ่งที่ผมจะบอกว่าจีนก็ทำแบบกับรถ EV นั่นแหละ ก็ดูเทสลาทำยังไงนะฮะ เขาก็ทำแบบเทสลามา ก็กลายเป็นรถ EV ของจีนเอง เครื่องบินก็เหมือนแบบเดียวกันนั่นแหละ เขาก็ทำดูว่า Boeing Airbus ทำยังไง ก็เอาข้อดีของ Boeing Airbus มา แล้วมาประยุกต์ แอปพลิเคชันต่างๆ ให้มันลงตัวโดยดีไซน์จีน แล้วก็ทำตลาดเอง แล้วก็ใช้เองนะฮะ จากการที่เขามีตลาดใหญ่มาก เขาสามารถใช้เครื่องบินใน 20 ปีข้างหน้าอย่างน้อยมี 5,000 ลำ แล้วยังมีตลาดอาเซียนอีก 5,000 ลำ สมมติเขามี demand 5,000 ลำเนี่ย กับบวกอาเซียนอีก 5,000 ลำ เป็น 10,000 ลำเนี่ย เขาขอ market share แค่ 20% นะ 30% ประมาณนี้ เขาก็อยู่ได้แล้วนะฮะ ก็ประมาณ 2,000 ลำ พอแล้วครับ ต่อการ economy of scale ของเครื่องบิน ฉะนั้นการที่เขาสามารถทำลายการผูกขาดในตลาดอาเซียนและตลาดจีนได้เนี่ย ทำให้การผูกขาดมาตรฐานการบินโลกเนี่ยที่ถูกผูกขาดโดยสหรัฐอเมริกา FAA แล้วก็ ยุโรป EASA ทำไมเราต้องไปผูกตัวเองกับตะวันตก สหรัฐและยุโรป เรามีตลาดที่ใหญ่โตกว่าเขาตั้งเยอะ เรามีกำลังคนที่ฉลาดเฉลียวกว่าเราตั้งเยอะทำไมเราไม่รู้จักผลิตเครื่องบินเองนะฮะปัจจัยเรื่องนี้แหละครับทำให้จีนและอาเซียน ควรจะร่วมมือกันในการใช้เครื่องบินในเอเชียเอง การท่องเที่ยวของจีนก็เฟื่องฟูมากนะครับโดยเฉพาะการท่องเที่ยวในประเทศ หรือการท่องเที่ยวในอาเซียนมันขึ้นตัวเลขขึ้นอย่างมาก ฉะนั้นการที่เขามีเครื่องบินตัวเองเนี่ยโดยเฉพาะเครื่องบินขนาดเล็กที่เรียกว่า 919 เนี่ยที่มีผู้โดยสารประมาณ 180 คนเนี่ยเป็นเครื่องบินที่ยอดนิยมอ่ะเหมือนเป็นรถยอดนิยมประเภทแบบโคโรล่าซีวิกอะไรพวกเนี้ยมันเป็นรถที่เขาใช้กันจำนวนมากไงฉะนั้นเราจำเป็นต้องไปซื้อโบอิ้งในราคาแพงทำไม แล้วเราไปต้องพึ่งพาจีน หรือพึ่งพาสหรัฐ หรือพึ่งพายุโรป มันก็ต้องมีความ แข่งขันให้เรามีโอกาสเลือกมากขึ้นนะไม่ใช่ว่าเราต้องมาจำกัดอยู่แค่ 2 แบรนด์เราก็เพิ่มเป็น 3 แบรนด์นะฉะนั้นกระบวนการผลิต โคแมทในอนาคตเนี่ย ก็ยังต้องนำเข้าชิ้นส่วนจากตะวันตก หรือเครื่องยนต์จากตะวันตก ซึ่งในไม่ช้าเขาจะปรับตัวเองไปเรื่อยๆ ให้พึ่งพาตัวเองให้ได้มากขึ้น เหมือนกับ EV แหละคุณเห็นความสำเร็จของ EV ยังไง เครื่องบินก็สำเร็จแบบนั้นแหละครับ ตอนนี้ก็มีอาเซียนก็มีอินโดนีเซียบรูไนลาว แล้วก็เวียดนามที่ ได้สั่งซื้อเครื่องบินจากจีนแล้ว ไม่ต้องพูดถึงเครื่องบินที่ใช้ในประเทศจีนก็มีออเดอร์เป็นพันลำนะครับ พวกนี้แหละครับคือปัจจัยความสำเร็จที่จะทำให้จีนเนี่ยเข้าไปแข่งขันในตลาดโลกได้ ก็คือมีตลาด รองรับใหญ่โตนะฮะที่พอจะผลิต Economy of Scale ได้ เราจะเห็นว่าตอนนี้การแข่งขันในเรื่องของเทคโนโลยีมันทันกันหมดแล้วครับ ตอนนี้มันอยู่ที่การสร้างแบรนด์และความเชื่อมั่นมากกว่านะสิ่งนี้เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาอีกพักหนึ่งนะฮะ ที่จีนจะพัฒนามาสู่ความเชื่อมั่น ของผู้ใช้ ผมสังเกตเห็นหลายเรื่องมากมายในประเทศจีนที่ผมรู้สึกว่าแต่ก่อนผมก็ด่าจีนเป็นว่าเล่นนะครับโอ้ของมันห่วยของมันไม่ได้มาตรฐานทำไปได้ยังไง ตอนนี้มันทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยอะของจีนแม่งดี ของจีนแม่งถูกอะของจีนต้องใช้ดี เอายกตัวอย่างเช่นโรงแรมเนี่ยสมัยก่อนก็โรงแรมจีนนี่ไปพักไม่ได้เลย ถูกก็จริงแต่แม่งไม่ค่อยดีอะคุณภาพการบริการห้องหับอุปกรณ์ไม่ดีเท่าไหร่เลยอะด่าทุกทีอะ ตอนหลังนี่ไปพักโรงแรมจีนรู้สึกว่าเฮ้ยคุณภาพใช้ได้บริการดี นะฮะทุกอย่างข้อมูลนะฮะมีบริการทุกอย่างพูดรู้เรื่องนะฮะเอาใจทุกอย่างที่ทำได้นะฮะ service ทุกอย่างก็รับประกันนะฮะไม่มีซีซัวงี่เง่า จีนไม่ได้เก่งแค่ผลิตอุตสาหกรรมครับ จีนเก่งเรื่องบริการด้วย เพราะเขามีคนที่มีคุณภาพ แล้วก็มีซอฟต์พาวเวอร์ด้วย มีวัฒนธรรมการต้อนรับแขก มีวัฒนธรรมการกินที่อร่อยนะฮะ ถูกปากคนไทย ถูกปากคนเอเชีย วิธีการทำงานของจีนก็คือว่าทำยังไงให้ลูกค้าพอใจในลักษณะของการบริการด้วย ไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมอย่างเดียวนะ แต่จีนมีจุดอ่อนหนึ่งที่ผมคิดว่าทุกคนจะต้องเข้าใจว่าจีนมีจุดอ่อนเรื่องน้ำมัน ซึ่งถ้าจีนแก้จุดอ่อนเรื่องน้ำมันได้เนี่ยเขาพร้อมที่จะชนกับสหรัฐพร้อมที่จะชนตะวันตกแต่ การแก้ปัญหาเรื่องน้ำมันยังแก้ปัญหาไม่ได้ล่าสุดในการคว่ำบาตรน้ำมันรายใหญ่ของรัสเซียทำให้น้ำมันราคาโลกดีดเข้าไป 3% โดนัลด์ทรัมป์ประกาศคว่ำบาตรบริษัทน้ำมันรัสเซียก็คือ Rosneft กับ Lukoil นะฮะ นี่คือสิ่งที่ทำให้ จีนผวาเหมือนกันนะว่าถ้าไม่ซื้อน้ำมันรัสเซียแล้วจีนจะอยู่รอดได้ยังไงนะครับนี่คือโจทย์ข้อหนึ่งที่ผมคิดว่าเราก็คงจะต้องมาคุยกันว่าวิธีการแก้ปัญหาเรื่องน้ำมันจีนทำอย่างไรเพราะว่าจีนมีปัญหาการ supply น้ำมันแหล่งนะฮะแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องการขนส่งน้ำมันอีก ก็คือช่องแคบมะละกาเส้นเลือดใหญ่ที่ชี้ชะตากรรมของโลก ผมอยากจะบอกว่าช่องแคบมะละกาเนี่ยมันเป็นหัวใจที่เหมือนคอหอยอ่ะมีจ่อคอหอยจีนตราบใดที่เขายังแก้ปัญหา2อย่างนี้ไม่ได้เนี่ยผมว่าเขายังไม่กล้าทำสงครามแต่วิธีการแก้ปัญหามันมี และเร่งแก้กันอย่างเต็มที่นะครับ ช่องแคบมะละกาจริงๆแล้วมันมีบทบาทสำคัญมากเลยในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับผม อยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าเวลาขนส่งสิ่งของมาจากยุโรปหรือ เอเชียใต้หรือว่าเอเชียตะวันออกตะวันตกก็แล้วแต่เนี่ย มันมี2ช่องแคบเนี่ยที่มีส่วนสำคัญคือช่องแคบมะละกากับช่องแคบบาชิช่องแคบบาชินี่คือช่องแคบที่อยู่ระหว่างฟิลิปปินส์กับไต้หวันคือเรือทุกลำที่จะเข้าเซี่ยงไฮ้กับเข้าเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ย มันจะผ่านช่องแคบบาจิหรือจะผ่านช่องแคบไต้หวันช่องแคบไต้หวันนี่จริงๆแล้วตาม นิตินัยเนี่ยมันเป็นช่องแคบในประเทศจีนนะครับแต่ตอนนี้เขาอนุญาตให้เรือเดินสมุทรสามารถ ผ่านไปได้นะครับก็จะทำให้เส้นทางสั้นลงแต่ว่าในบางเส้นทางก็ต้องผ่านช่องแคบบาชิจะสะดวกกว่านะฮะโดยเฉพาะไปเกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ย ฉะนั้นช่องแคบบาชิเนี่ยเป็นช่องแคบที่มีความสำคัญกับเกาหลีและญี่ปุ่นเป็นอย่างยิ่งถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็มีการปัญหากระทบกระเทือนอย่างแรงนะฮะแล้วก็มันก็มีปัญหาอีกจังก็คือว่าช่องแคบมะละกาก็สามารถที่จะทดแทนได้นะด้วยช่องแคบอื่นๆแต่มันไกลแล้วก็มันไม่คุ้มค่า และอีกอย่างหนึ่งคือ facility ในการรองรับมันไม่ค่อยมีนะมันผิดกันตรงที่ว่าการออกแบบเป็น100 ปีแล้วครับว่าช่องแคบมะละกาเนี่ยสามารถรองรับ การเดินเรือมา100 ปีเพราะมีความปลอดภัยนะฮะมีปัญหาอะไรก็สามารถมีคนดูแลช่วยเหลือได้ และท่าเรือก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องมีการขนถ่ายสินค้าเพราะเรือมันมาทีนึงมันไม่ได้มาทีละลำสองลำมันมาทีเป็นพันๆลำนะ ถ้าคุณมาจำนวนมากขนาดนี้ถ้าคุณไม่มีท่าเรือที่รองรับในการขนถ่ายสินค้าเนี่ยมันก็ลำบากเพราะการที่เรือใหญ่มาลำหนึ่งเขาอาจจะถ่ายลงเรือเล็กนะครับเพื่อจะกระจายเส้นทางออกไปหรือแม้กระทั่งการขนน้ำมันเนี่ยมันจำเป็นต้องมีเรือขนาดแสนตันเนี่ย มันต้องมีร่องน้ำที่เหมาะสมนะครับไม่ใช่จะไปไหนก็ไปได้นะครับอย่างช่องแคบมะละกาก็มีร่องน้ำที่เดินเรือ ไม่ถึงหลายร้อยเมตรเองอะ ว่ากันเป็นเมตรเลยนะครับ ความกว้างมันอะ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันรู้สึกว่ามันแออัดไปหมดนะแต่ว่าถ้าไปเส้นทางอื่นมันก็มีความวุ่นวายหลายอย่างก็คือความปลอดภัย การดูแลไม่ทั่วถึงอะไรพวกนี้ก็เลยใช้ช่องแคบมะละกาก็สะดวกดีนะครับเพราะมันเล็กมันแคบเนี่ยก็อาจจะทำให้การดูแลง่ายด้วยนะฮะเพราะสองฝั่งมันก็มีแผ่นดิน นะฮะแล้วก็มีช่องเดินเรือให้สามารถเดินเรือได้อย่างปลอดภัย ก็มีเรือนำร่องมีอะไรพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ปลอดภัยกว่าไปเดินเรือในมหาสมุทรใช่ไหมฮะก็เลยจะบอกว่าช่องแคบมะละกาก็เป็น ช่องแคบที่สิงคโปร์ โดยอังกฤษเนี่ยครอบงำมานานตอนนี้จีนกำลังพยายามที่จะแก้ไขตัวนี้ให้พื้นที่ตัวนี้เปลี่ยนแปลงไปสักวันหนึ่งครับความขัดแย้งตัวนี้มันจะรุนแรงถ้าเราไม่ พยายามกระจายความเสี่ยงออกไปสู่เส้นทางอื่นๆซึ่งจีนกำลังทำอยู่ผมคิดว่าในไม่ช้าไม่นานเนี่ย ปัญหาจะถูกแก้ไขนะฮะซึ่งขึ้นอยู่กับจังหวะและเวลาอันเหมาะสมที่จีนจะต้องแก้ให้ได้ไม่งั้นจีนจะรบกับสหรัฐไม่ได้หรอกครับการรบเกิดขึ้นแน่นอนความขัดแย้งรุนแรงเกิดขึ้นแน่นอนไม่มีทางหลีกเลี่ยงผมให้โอกาส 80% ครับที่จะมีสงครามใหญ่ แต่มันไม่ได้ใหญ่เหมือนสงครามโลกมันไม่ได้ใหญ่เหมือนสงครามนิวเคลียร์ แต่มันใหญ่พอที่ให้เรากระเทือนแล้วก็เราก็จะ รู้ซึ้งถึงความลำบากและเราก็จะเลิกรบกันไปเองเพราะว่ามันเหมือนกับเอามีดมาแทงตัวเองให้ตายฉะนั้นต้องเตรียมตัวให้พร้อมรับสงครามใหญ่ ผมยังคิดเสมอว่าถ้ามันมีแนวโน้มจะเกิดสงครามเนี่ยผมจะทำโกดังใหญ่ๆขึ้นมาโกดังหนึ่งตุนเสพสิ่งสำคัญสำหรับครอบครัวแล้วก็จะอยู่รอดได้ถ้าเราเตรียมตัวให้พร้อมเราก็จะอยู่รอดปลอดภัยแต่ถ้าเราไม่เตรียมตัวอะไรเลยเราจะเป็นคนแรกที่ตายก่อนโชคดีครับท่านที่เตรียมตัวก็จะไม่ตายก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร